คนตอนนี้ก็อยู่กับช่องไททันทีวีแมนเอาโทรศัพท์กูดับ รูปแม่ผม0 0 ไอ0 0อีโทรศัพท์โง่ แกคิดว่าแกจะ ทำไมกูกดลบไม่ได้อะ0 1 0 5ใช้รหัสครบ อีโทรศัพท์ ผมก็จะมาแจ้งให้ทราบว่า EP ที่65 EP ที่67มาแล้ว เข้า YouTube สิโง่ โอ้ผิดอัน ผมขอบอกว่าตอนที่60ตอนที่60ตอนที่67น่ะมันมาก มีออร่าสีเขียวทุกคนจับตาดูให้ดีนะ ถ้าคลิปนี้ผมเนี่ยเกือบผมไม่ได้อะไรเลยช่องผมไม่มีคนติดตามเนี่ย เนี่ยครับผมจะมาแจ้งให้ทราบ ถ้ามันเป็นขอบสีฟ้าน่ะคือเรียบร้อยคุณดาฟักบูมลงคลิปใหม่นะ ตอนนี้67 part 1มาแล้วของแท้เดี๋ยวผมกดดูให้ดู นี่คือตอนที่67 part 1เป็นตอนที่ดุเดือดเลือดหมาล่ามาก โฆษณาโง่ ผมบอกเลยว่าดุเดือดเลือดพล่านมากโอ้ย บอกเลยว่าดุเดือดเลือดพล่านที่สุด นี่นะครับถ้ามันจบแล้วมันจะถ้าโฆษณาจบเดี๋ยวผมให้มันดูเดี๋ยวไป10%นะเดี๋ยวผม ยังไม่ได้กดตรงกลางเลยนะดิ3 2 1สวัสดีครับ เริ่ม อ้าว เน็ตช้า เฮ้ อี โอ้ยอีโทรศัพท์โง่ กดไลค์ เริ่มกดไลค์กดแชร์แล้วไปชมกัน ควยกูกดไลค์บ่ได้ เย้ยังไม่กดไลค์อีก ไม่ต้องดูไม่ต้องดู ถ้าไม่กดไลค์ก็ไม่ต้องดูอ่ะทุกคน ป่านเนี้ยเดี๋ยวรอ1 นาที ไม่ครบ1 นาทีหรอก บอกไว้ก่อน มาแล้ว ซีรีส์ Skibidi Toilet อะไรของมึงวะ ไม่ ทำไมมันช้าจัง ตอนนี้เนี่ยผมไปดูมาแล้วแต่ โอ้โห โคตรดีอ่ะ ยังอีก ยังไม่กดไลค์เหรอ ปิดกล้องแม่งเลย จะเกิดแฟนนะทุกคน เอา ปิด ถ้าเริ่มเดี๋ยวผมจะเปิด เอาปิด เน็ตไม่เชื่อใช่วะ โอ้ my god ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทำไมซีรีส์ทำไมไม่เริ่มสักทีวะ ทำไมมีคนกดไลค์ผมก็ไม่เริ่มสักทีนั่นแหละ ผมดู YouTube อยู่ แล้วโทรศัพท์โง่นี่มันไม่เปิดให้ผมสักที เอามาแล้วมาแล้ว นี่นะครับ เป็นการที่ดุเดือดเลือดพล่านมาก ค้างนิดหน่อย นี่นะครับ เราจะเห็นออร่าสีเขียวตรงขวา ขวา อ้าว แป๊บหนึ่งนะ อีโทรศัพท์โง่ มึงเปิดให้กูเลยเนี่ย เนี่ยกูไปเชื่อมเน็ตใครมาเนี่ย พิมพ์ โอ้ my god โคตรเยอะเลย 22 นาที 22 นาทีเลยเหรอ แต่นี่มันเป็นตอนที่ดูเดือดเลือดพล่านที่สุดแหละทุกคน โอ้ย โทรศัพท์ นะครับ เราจะเห็นเป็น Point of View Last Camera Man นะครับ เราจะกลายเป็น Point of View Last Camera Man และนี่คือ Police Skibidi Toilet ที่เราไม่ได้เจอมานานแล้ว ถูกยิงสวนกันน่ำ โดนยิงดุเดือดเลือดพล่านมาก หายใจ โอเค Point of View ของเรากระโดด แล้วอีกคนนึงกระโดด แล้วนี่มันก็ยิงใส่อัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลย ทุกคนยังเห็นนี่ ผมนึกว่ามันเป็น Scientist Toilet แล้วมันจะจบ แล้วนี่คือสภาพของ ยิ่งนะ ผมไม่รู้ขอ ผมก็เรียกว่า Buzzsaw Strider Skibidi ก็แล้วกันนะ นี่นะครับ พี่ใหญ่กับพี่รองของเรายังไม่ตาย เห็นเลือดไหมครับ พี่ใหญ่ของเราอึดถึกทนมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขอหยุดซีรีส์ก่อนแล้วผมขอปรับเสียงก่อนได้ไหมขอปรับเสียงก่อนนะทุกคน โอเคอัดเต็มข้อรอเต็มแค่นี้ DaFuq Boom 23.4 ล้าน oh my god นี่นะครับ เราจะเห็น Strider Buzzsaw Skibidi Toilet อีเชียโมอีเชียโมก่อนนี่นะครับ ผมขอบอกเลย ว่า Titan Cameraman กับ Titan Speakerman เนี่ยอึดถึกทนควันดำ ผมไม่ทายว่าใคร มันจะเป็นใครไปไม่ได้ล่ะ นอกจาก Scientist Skibidi Toilet นี่นะ เรียบ แล้วมีเสียงเป็นชั่วร้ายด้วย Titan Cameraman บอกว่า มึงตายแน่ ไม่รอดของมึงหรอกแค่นี้แหละ แล้วสุดท้ายก็จบวิดีโอ แล้วมึงก็ขึ้นมา DaFuq Boom จบแล้วแหละครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ